สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจเป้แม่กองนะฮะ วันนี้เรามีพระ ลึกลับ ที่ คนบางคนก็รู้ บางท่านไม่รู้นะฮะ อันนี้เป็นพระลึกลับที่ คุณทุกคนควรรู้นักสะสมควรรู้นะฮะ ว่า เอ้ย อย่างนี้มันเป็น พระแท้ หรือยังไง หรือเป็นบางขุนพรหมหรือไม่ วันนี้เราจะได้มาดูกันนะฮะ อ่ะ สมเด็จที่ผมถืออยู่นี่นะครับ เป็นสมเด็จของวัดบางขุนพรหม วัดใหม่อมรตรสนะครับ หรือวัดอินนะฮะ อ่า อ่า นะครับ แต่ ทำไมไม่เรียกว่าสมเด็จวัดบางขุนพรหมเลยโดยตรงเลย จริงๆเนี่ย พระชุดเนี้ย เป็นชุดหลัง กุสมเด็จโตพรหมรังสี หลังชุด กุสองพันห้าร้อยนะครับ คือพระชุดนี้เป็นพระของปู่ลำพู นะฮะ อ่า วัดบางขุนพรหมนะครับ ท่านได้ อ่า เอามวลสารแตกหักของวัดบางขุนพรหมในเปิดกุตอนปี สองพันห้าร้อย นะฮะ เพื่อที่จะเอา เอามวลสารเก่ามาที่มันแตกหักของบางขุนพรหมนะครับ เอามาบด ตำและก็ผสมผง ตามแบบฉบับสมเด็จโต มีผงอิทธิเจ ผงตีนิสิงเห ผงปัทมัง ผงพุทธคุณนะฮะ แล้วก็เสก แล้วก็ลบผงแล้วมารวมตำรวมกับหนึ่งผงเดิม นะฮะ แล้วก็ใส่น้ำมันตังอิ้ว แล้วก็ แจกจ่ายแล้วก็บรรจุกรุนะฮะ อันนี้เป็นพระลงกุนะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ พระเนี่ย ทำแบบฉบับโบราณ พิมพ์ทรง ของพระเนี่ยมีทั้งหมดสิบกว่าพิมพ์นะฮะ แต่พิมพ์ที่นิยมสุดคือพิมพ์ใหญ่ อันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะฮะ มีพิมพ์เจดีย์พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เส้นได้ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์ อ่า ฐานคู่ แล้วก็พิมพ์ปกโพงเงี้ย ที่จะเป็นหลักๆนะฮะ อย่างนี้สภาพนี้ เห็นอย่างนี้เขาเล่นกันองค์เป็นแสนนะฮะ องค์เป็นแสนนะครับ หลักหมื่นยันหลักแสนนะครับ อ่ะ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง กดพิมพ์ กดพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์นะฮะ โบราณนะครับ แล้วก็งัดขึ้น มีร่องรอยการงัด น่าจะงัดด้านนี้ปุ๊บขึ้นมา ซุ้มจะหายไปหน่อยหนึ่ง งัดขึ้นนะฮะ งัดขึ้นปุ๊บ แล้วก็ตัด ตัดด้วยมือนะฮะ ไม่ใช่ตัดด้วยเครื่อง ตัดด้วยมือ ตามแบบฉบับของ สมเด็จวัดระฆังหรือบางขุนพรหมหรือวัดเกตเลย ดูนะฮะ เป็นพระที่พิจารณาได้ง่ายนะฮะบางคนไปดูเฮ้ยเก๊บอกไม่ใช่นะครับถ้าตัดอย่างนี้พิมพ์อย่างนี้เนื้ออย่างนี้ เนื้อจัดจ้านขี้กุเนี่ยยังกับกุบางพรมอันนี้เป็นปุกรุปีศูนย์สองนะฮะกรุปีศูนย์สองใต้ต้นโพ นะฮะวัดใหม่ อมรรถหรือวัดบางพรมนะ นี่ ตัดสอบ เหมือนกันเลย เหมือนกับสมเด็จทั่วอ่าสมเด็จเก่าๆพวกวัดระฆังหรือบางพรมเลยนะฮะตามแบบฉบับเก่าเป็นพระที่น่าใช้ เป็นพระหน่อเนื้อเชื้อกันมานะครับเป็นหน่อเนื้อเชื้อกับสมเด็จมาคือพระชุดนี้ มีผงเก่าของสมเด็จโตที่หลวงปู่อินเอ้ยหลวงปู่ภูวัดอินเก็บไว้ด้วย นะฮะและหลวงปู่ลำพูท่านก็เอามา ทำมาบดมาทำให้มวลสาร มวลสารถึงแน่นๆปักเลย แล้วพระเนื้อจัดจ้านผมบอกเลยใช้แทนวัดระฆังบางพรม ได้สนิทใจเลยนะอืม เป็นพระดีน่าเก็บน่าใช้นะฮะ อืม ราคาก็บางพิมพ์ก็ยังไม่แพงมากหลักหมื่น แต่พิมพ์สวยๆหลักๆพวกพิมพ์พิมพ์อะไรพระองค์สวยๆ สะอาดสะอาดองค์เป็นแสนนะฮะ เห็นสายตรงก็ขายกันองค์เป็นแสนนะ อ่า นี่ เป็นพระที่น่าใช้ครับ ผมดูอย่างเงี้ยคนนึกว่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมเลย นะฮะ แต่คือวัดบางพรมเป็นหลวงปู่หลวงปู่สร้าง ใช้ได้สนิทใจไม่ต้อง คือไม่ต้องไปลุ้นแล้วก็นอนหลับฝันดี ห้อยคอแล้วสบายใจนะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้ หนึ่งคลิปนะฮะ ดีๆเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะ เออ แล้ววันหลังผมจะมาทำคลิป ดีๆให้ดูกันอีกนะครับ นี่ครับใครมีพระเครื่อง อ่าอยากจะปล่อยก็ทางช่องทางเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะพิมพ์ Facebook เป้แม่กอง หรือช่องทาง YouTube ก็เป้แม่กองนะฮะ ส่งมาขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรับเช่า ทุกอย่างพระยอดนิยม นะฮะ วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยโชคดีเสมอนะครับ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยขอ อ่า องค์สมเด็จ บางพรมวัดระฆังองค์สมเด็จโต นะฮะ หลวงปู่หลวงภูคุ้มครองทุกท่านให้ อยู่รอดปลอดภัยครับสวัสดีครับ